นี่ให้เว้าบ่เห็น
ท่านคณาจารย์ ผู้ ให้ความรู้ ทุกรูป ทุกท่าน ทั้งพระอาจารย์และอาจารย์แม่ชี วันนี้ กำหนดเป็นวันปฐมฤกษ์ เปิดภาคการศึกษา
แพ้
บาลีศึกษา
บ่แม่นเป็นคนอุบล
สำหรับฆราวาส หลังจากที่ พระเณรได้เปิดทำการเรียนการสอนแล้ว บาลีศึกษานั้น เป็นการศึกษาภาคสมทบของกองบาลีสนามหลวง เป็นการเปิดให้ฆราวาสญาติโยม มาศึกษา หาความรู้ในเรื่องของภาษาบาลี และก็ใช้คำย่อว่าบาลีศึกษา ตั้งแต่บาลีศึกษา 1 2 จนถึงบาลีศึกษา 9 ณ ปัจจุบัน ยังใช้หลักสูตรเหมือนพระเณร ยังใช้หลักสูตรเหมือนพระเณร ซึ่งต่อไปในวันข้างหน้า อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก็ได้ เพราะว่าหลักสูตรของพระเณรเรียนนั้น มีเนื้อหาสาระค่อนข้างมาก มันมีความซับซ้อนสูง แต่ของญาติโยมซึ่งเป็นผู้มีภาระงานมาก อาจจะต้องถูกปรับเปลี่ยนในวันข้างหน้า ก็ได้ สุดแท้แต่นโยบายของกองบาลี ปัจจุบัน เราใช้หลักสูตรของพระ เพราะนั้น การที่เราจะสอบผ่าน บาลีสนามหลวงแต่ละชั้น ต้องใช้ความเพียรพยายามสูง ซึ่งญาติโยม นั้น มีสมองที่ ดีอยู่แล้ว มีระบบการอ่านการคิดที่ดี เพียงแต่ว่าแก่ เท่านั้นเอง ครับ แก่สูงอายุนะจะบอกว่าแก่ก็ไม่ได้นะ แต่โยมผู้หญิงจะไม่พอใจ สูงอายุ พอสูงอายุแล้วเนี่ย ระบบความจำความคิดที่มันเคยดี มันก็ค่อยๆเลือนหายไป ตามกาลเวลา เรียกว่าความไม่เที่ยงของสังขาร นอกจากการงานเยอะแล้ว ความไม่เที่ยงของสังขารก็มีมาก แต่ สิ่งที่โยมมีชดเชย ก็คือ 1 ระบบการอ่าน 2 ระบบการคิดวิเคราะห์ เชื่อมโยง โยมดีกว่าพระเณร พระเณรของเรานั้น ฐานความรู้อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ไม่ค่อยคล่อง ภาษาไทยของเด็กปัจจุบันนี้ เหมือนย้อนกลับไป เมื่อ 80 ปีที่แล้ว จบป.6 อ่านหนังสือไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้น พระเณรต้องใช้ความพยายามในการเขียนอ่านภาษาไทย เสร็จแล้ว การคิดวิเคราะห์ของสามเณรก็น้อยลง เหตุผลก็คือ ในเวลาเด็ก ติดเกมบ้าง ติดยาก็มี ถูกเลี้ยงมาในระบบที่ไม่ได้รับการเอาใจใส่ พอสมควรทีเดียว อันนี้จากการประเมินและศึกษาปูมหลังของเณรของพระนะ ทำให้การศึกษาของพระเณรเราก็จะช้าเหมือนกัน แต่ดีที่เขาไม่แก่เกินไป เหมือนโยมนะ ดังนั้น พลังหนุ่ม จึงเป็นพลังที่ ควรแก่การศึกษาค้นคว้า มีพลัง มีความทะเยอทะยานอยากที่จะศึกษาเล่าเรียน แต่ก็ไม่แน่เราก็เห็นโยมอายุมากๆสอบได้ประโยค บาลีศึกษา3 4 5 6เยอะแยะไปหมดเลย เพราะนั้นเมื่อท่านมาสมัครเรียนที่วัดโมลีแล้วเนี่ยอยากให้ท่านเป็นคนมั่นคง ไม่ใช่มา ผมมาสังเกตการณ์ <laughs> พวก observer ผมมาสังเกตการณ์ ไม่ ความดีลงมือทำเลยไม่ต้องมาสังเกตการณ์ ไอ้สังเกตการณ์เนี่ยเรารู้ว่า เราจะมา ดูว่ามันดีหรือไม่ดี จริงๆการศึกษาภาษาบาลีนั้นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ประเสริฐอยู่แล้ว สุดแท้แต่ว่าท่านมีสมอง มีความพยายาม ที่จะเรียนรู้หรือไม่ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นญาติโยมนะ ต้องมาเรียนเสาร์อาทิตย์ทุกวันจะยากลำบากก็ต้องมา ฝนตกก็ต้องมา รถติดก็ต้องมา เดี๋ยวนี้จะอ้างว่ารถติดก็ไม่ใช่อ่ะ ตอนนี้มีรถไฟฟ้ามาลงอิสรภาพ อยู่ที่ไหนก็มาเรียนได้ พอขึ้นอิสรภาพก็นั่งมอเตอร์ไซค์มา30 บาท อันนี้ก็การเรียนคือการลงทุนนะ แต่เรื่องอุปกรณ์การศึกษาเรื่องตำรับตำราเนี่ยไม่ให้ลงทุนยาก มอบให้ทุกคน มอบให้ทุกคนส่วนใครจะไปซื้อตำรับตำราเรียนเพิ่มเติมนั้นสุดแท้แต่ แต่มาเอาความรู้กับอาจารย์ นั้น ถือว่า เป็นหน้าที่ของเรา ส่วนจะส่งสอบหรือไม่นั้น เป็นหน้าที่ของพระอาจารย์จะพิจารณา ใครมีความสามารถก็ส่งสอบ ใครคิดว่าตัวเองจะสอบตกแล้วปีนี้ก็ส่งสอบได้ เพื่อความท้าทายของชีวิตนะ เราทำให้ชีวิตเรามีรสชาติ เรียนบาลีนี่ทำให้ชีวิตมีรสชาตินะ จากคนที่ไม่เคยขยันไม่เคยรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบมากกว่าเดิม10 เท่า สมองเปื่อยๆก็ไม่เป็นไร อาจจะท่องเดี๋ยวนี้จำได้สักครู่ชั่วยามก็ลืมแล้ว ใครไหนจะงานที่บ้านไหนจะลูกไหนจะสามีไหนจะภรรยาเยอะแยะไปหมดญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานเจ้านาย อันนี้คือภาระ แต่ให้แบ่งใจไว้ส่วนหนึ่งให้บาลีบ้าง สักเสาร์อาทิตย์ ในเวลาที่เราว่างจากงานก่อนนอน ทำการบ้านทบทวนตำรับตำรา ก็ถือว่า นำทำหน้าที่ของเราดีแล้ว ที่วัดโมลีที่ผ่านมาตั้ง10 ปีมาแล้ว เรามีพระ เรามีโยมสอบได้มาก น่าจะเป็นร้อยแล้ว100 200แล้ว เริ่มจากแรงบันดาลใจที่เรือนจำแรงบันดาลใจสอนบาลีที่เรือนจำสอนไปแล้ว คนในเรือนจำเขาก็สนใจ เริ่มต้นที่เรือนจำแม่สอดมีผู้สอบได้ปีละคนสองคน เอา มาที่เรือนจำหญิงกลาง มีผู้สอบได้ 4-5 คนโอ้ยใช้ได้ มาที่บางขวางก็มีคนสองคนใช้ได้ เสร็จแล้วก็มาเปิดที่วัด ก็ ยุคเก่าๆแก่ๆยุคแรกๆ ทั้งเริ่มต้นกับทั้งมาเรียนเอาตอนประโยค4ประโยค5หรือประโยค7 8 9เนี่ย ก็ได้บส9ไปแล้ว2 คน กำลังรอ ให้เบ่งบานอีก2 คน นะ3 คน ปีนี้เราจะส่งสอบประโยค9 3 คน เอาไปช่วงชิงในสนามประลอง ในสนามสอบ การเข้าสนามสอบนี่เหมือนกับเราออกรบนะ ออกรบเนี่ยท่านจะกลับมาด้วยสภาพอะไรอาตมาพูดหลายครั้งแล้ว หนึ่งกลับมาด้วยซากศพ นั่นหมายความว่าทำไม่ได้เลย ตาย สองเขาหามร่างออกมาแขนขาดขาขาด มีโอกาสได้ซ่อม สอบและมีโอกาสได้ซ่อม สามกลับมาด้วยชัยชนะ นั่นหมายความว่าสอบผ่าน แต่ชัยชนะของการสอบบาลีนั่นคือสะบักสะบอม นะเพราะนั้นจากนี้ไปของการเรียนของพวกท่านนั้น เข้าสู่อาการสะบักสะบอมพอสมควรนะ อันดับแรกตั้งปณิธานไว้เลยว่า เราจะมาเรียนให้มากที่สุด อาตมาก็ไม่บอกว่าโยมทุกคนจะมาเรียนทุกวันหรอก บางคนเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามี อะไรที่มีงานที่จะต้องทำมาอย่างนั้น แต่การไม่มาเรียนทุกวันนั่นนี่แหละมันทำให้การศึกษาบาลีไม่ต่อเนื่อง เมื่อไม่ต่อเนื่องก็ไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็ขี้เกียจเรียนนะ นี่ แต่แม้แต่ขยันมาก็ไม่ทันเขาแล้ว ฉะนั้น คนที่ฉลาด ย่อมเอาความคิด ไปต่อกับความคิดของผู้อื่น สอบถามสอบสวนหาความรู้ เสร็จแล้วไปต่อยอดความคิดฝึกหัดเอา นะครับอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของนักเรียนบาลี ขอให้มาเรียนทุกวัน อีกอันหนึ่งที่ นักเรียนบาลีศึกษาทำยาก ก็คือ หลักสูตรบาลีต้องสอบต้องได้ ท่องสูตรได้ อันนี้ <coughs> เป็นยาขมของนักเรียนเหมือน คือท่องสูตรบาลีไม่ได้แต่อยากสอบได้ อันนี้ก็ไม่มีทางอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นของการเรียนบาลี อย่ามาพบปะอาจารย์และเพื่อนฝูงเฮฮาไปวันๆโดยมากก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าต้องท่องสูตรได้ด้วยอันนี้สำคัญมาก สำคัญมากบาลีของเราทำไมต้องท่องจำ เพราะการท่องจำนี้ เป็นพื้นฐานของความคิดในระยะยาว เป็นพื้นฐานของการต่อยอดของการวิเคราะห์ในระยะยาว หากท่านมีสมองอัจฉริยะ อาจารย์อธิบายปั๊บเข้าใจหลักการปั๊บ นั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ยั่งยืน สืบไปภายหน้า3 ปี 5 ปี สัญญาความจำอาจจะเลอะเลือน เราไม่มีฐานความคิดที่เราท่องได้แล้ว เราก็วิเคราะห์ผิด ดังนั้น พื้นฐานของการเรียนบาลีเริ่มต้น ต้องขนขวายหลักสูตรให้ได้ และสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคต่อเราก็คือความแก่ของเรานี่แหละ ความจำนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนแก่จำไม่ได้นะ เพราะว่า บางท่านเนี่ยอายุมากสูงอายุแต่ว่ามีความจำที่ยอดเยี่ยมก็ได้ นะอันนี้ก็ฝากไว้ในเรื่องของการ ท่องจำหลักสูตรมีให้ท่องจำเล่มเล็กๆนี่แหละแต่ว่าอย่าดูถูกเขาเล่มเล็กๆนะ เล็กๆแต่เล็กพริกขี้หนู ท่านต้องจำไว้ ต่อยอดความรู้ของเรา และ อย่ารีบด่วนในการแปล ในขณะที่เรายังพื้นฐานไม่ดี พื้นฐานก็คือหลักบาลีไวยากรณ์เนี่ยเรียนก็ไม่เข้าใจ สูตรก็ไม่ได้แต่อยากแปลเหมือนคนอื่นเขา นะ อยากมีความรู้ท่านมีแต่ความอยากฮะ แต่ว่าฐานความคิดของท่านไม่แข็งแกร่ง เหมือนกับเราสร้างบ้านนะอยากให้บ้านสวยสวย ตกแต่งสวยงามแต่ว่ารากฐานเราไม่ดีสักวันเราก็ล่ม สักวันแล้วก็พังคลืนลงไปเพราะฐานไม่ดี เพราะนั้นการเรียนบาลีเนี่ยต้องใช้เวลา โยมที่มาปฐมนิเทศวันนี้ใครไม่เคยเรียนบาลี หรือเคยเรียนมาแล้ว1 ปี ให้เวลาอีก3 ปี 3 ปี เพื่อปรับฐานให้เข้มแข็ง ก็สรุปว่าอาจจะสอบตกอีก3 ปี หรือ ถ้าใครมีความคิดที่ดีมีความเข้มแข็ง1 ปีสอบผ่าน ก็ถือว่าเป็นโชคดีแต่ยังไม่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นแม้จะสอบผ่านบส 1 2 แล้วเนี่ยบส 3นั่นคือกำแพงใหญ่ กำแพงเมืองจีนนะ กำแพงเมืองจีน เพราะฉะนั้น ก็ต้องกลับมาฐานอยู่ดี นะครับที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าให้ท่านกลัวเรื่องการเรียนบาลีนะ เราฝึกหัดหัดเขียนเรียนอ่านหัดท่องหัดจำโดยมีอาจารย์ผู้สอนทั้งพระอาจารย์ทั้งโยมแม่ชีเนี่ย เราจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นให้ตั้งใจเอา ตั้งใจเรียนหวังว่าเสาร์อาทิตย์นี่ จะมีผู้เรียนห้องละ10 ลูกขึ้นไป10 คนขึ้นไป ถ้าบาลีเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเยอะหน่อย บาลีแปลนี่อาจจะน้อยหน่อยแต่ไม่เป็นไร <coughs> มากน้อย ขอให้มีเรียน ขอให้มาแย่งห้องกับพระเณรวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์พระเณรนั่นก็มีเรียนนักธรรมบางทีก็แย่งห้องกันวุ่นวายเหมือนกันนะ วุ่นวายเหมือนกัน แม้ว่าจะมีเรียนจะมีอาคารโรงเรียนแล้ว แต่ห้องเราอาจจะไม่เพียงพอในช่วงเช้า ในวันข้างหน้า เมื่อเราเปิดนักธรรมแล้วเนี่ยมันก็จะวุ่นวายมากในช่วงเช้าเพราะจะต้องสอนนักธรรม แต่ว่าบาลีศึกษาก็จองห้องเอาไว้ จองห้องเอาไว้เดี๋ยวต้องปรึกษากับอาจารย์มาจองห้องไหน ทางฝั่งนู้นเรือนบาลีก็ดีเหมือนกัน เพราะไม่อยากให้มาวุ่นวายตรงนี้ นะ โยมเนี่ยไม่วุ่นวายหรอกแต่พระเณรเนี่ยวุ่นวาย โยมไม่เป็นไร คือถ้าฝั่งนู้นก็ ยังเป็นอะไรที่จอดรถง่ายจอดรถและเข้าเรียนเลยอ่ะ มันทำให้โยมนี่มีความรู้สึกว่าเรียนไม่ไกล จอดรถแล้วเรียนเลย นะแต่ว่าปีนี้ก่อนสอบนี่ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยประเมินก่อน ประเมินว่าคนนี้เหมาะสำหรับการสอบไหม คนนี้บอกอาจารย์บอกไม่ไหว ก็ ถ้าอยากศรัทธาจะสอบก็สอบนะแต่ถ้าไม่อยากสอบก็ดีเหมือนกัน นะให้เรียนรู้ไปก่อนนะ ถ้าคนประเมินว่าไอ้คนนี้50-50 พอลุ้นนะ สอบเลย นะแต่ว่า ขึ้นอยู่กับศรัทธาโยมนะ ถ้าเราประเมินตัวเองว่าเราไหวเราก็สอบ ไม่ได้หมายความว่าอยากจะเอาสอบทุกคนนะบางคนเขาไม่อยากสอบก็มีเช่นอยากมาเรียนเอาความรู้ก่อน นะอยากมาเรียนความรู้ก่อนสักปี ปีสองแปลแล้วก็จะสอบ ใช้ได้ แต่พวกเรา หลายคนเรียนมาแล้วอย่างน้อย1 ปี มีประสบการณ์แล้ว แต่ท่องสูตรไม่ได้ นี่ฮะ อันนี้กลับมาสูตรเรื่องสูตรอีกเหมือนเดิมนะสูตรอีกเหมือนเดิมถ้าใครอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการสอบบาลีนะ กลับไปบ้านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เอาเล่มเล็กๆนี่มาท่องให้จำภาวนาทุกวันวันละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง เวลาขับรถก็ภาวนาไปเนี่ย เวลานั่งรถนะนั่งรถไฟฟ้าก็แทนที่จะเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเขี่ย เอาสูตรบาลีไปท่องนะ เห็นแต่ก้มมองแต่โทรศัพท์ ใครจะไลน์มาหาเราบ้างนะมา มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ก็อาศัยเวลานะ ท่องอยากประสบความสำเร็จต้องท่องสูตรบาลีให้ได้นี่เรื่องหนึ่งนี่พิธีกรท่านก็พูดแล้วท่านเลขาท่านพูดแล้ว ทีนี้เรื่องของเวลา ในอดีตที่ผ่านมานั้น การเรียนเริ่มต้นอาจจะมากหน่อยมีคนสนใจเยอะ มันก็ลดลงอาทิตย์ละคน2 คน3 คนสุดท้ายก็เหลือพระอาจารย์กับลูกศิษย์คนเดียว อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ อาจารย์อยากสอนนักเรียนแต่นักเรียนไม่มา นักเรียนคนหนึ่งก็บอกว่าผมนี่เรียนกับพระอาจารย์นะผมเรียนทุกวันไหนไม่เห็นมาผมเรียนออนไลน์ ไม่รู้ออนไลน์ตรงไหนเพราะว่าออนไลน์มันเยอะ ออนไลน์มันเยอะแล้วก็ ประเมินไม่ได้อีก บางคนเปิดออนไลน์ทิ้งเอาไว้ ปิดหน้าจออีกต่างหาก ตัวเองก็ไปไหนก็ไม่รู้ฮะ เนี่ยเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมาเรียน onsite เสาร์อาทิตย์ ดีมากแล้ว ถ้า ท่านที่เป็นแม่ชีอยู่ที่วัดโมลีเนี่ย เขาจะเรียนกับพระเณร เรียนกับพระเณรนั่งหลังห้อง คุมเณรหยอกกัน นั่งหลังห้อง แม่ชีเขาจะประสบความสำเร็จ มีความเข้าใจเพราะเขาได้เรียนทุกวัน นะอันนี้เรื่องของแม่ชีนะที่พูดนี่ถ้าใครอยากบวชก็มานะ พร้อมโกนหัว แล้วก็อยู่อาศัยตรงนี้ ในวันข้างหน้า ใครมีศรัทธาจะบวช <coughs> เรามีศูนย์บาลีเราจะเกิดศูนย์บาลีสำหรับฆราวาสขึ้นนะ <coughs> อีกหลายปีข้างหน้าอยู่ กำลังเตรียมการ นะกำลังเตรียมการ โยมที่อายุสัก 40-50 ก็เตรียมบวชได้สัก60ก็บวชเถอะ ออกจากงานแล้วก็บวชเป็นแม่ชีแล้วก็เรียนบาลีได้ประโยค3ประโยค3ถ้าได้ประโยค3จบแล้วก็มาทำครัวถวายพระ แหมอันนี้มันเข้าท่านะ แล้วเรื่องของการมาเรียนประจำเนี่ย <coughs> เราต้องตั้งปณิธานไว้ถ้าเกิดเรามีงาน มีภาระที่จะต้องทำเนี่ย ต้องติดตามว่าวันนี้อาจารย์สอนอะไร นี่อย่างหนึ่งนะ ทีนี้ติดตามอาจจะไม่เข้าใจ เราไปคลิก ดูบาลีออนไลน์ของวัดโมลีนะ บาลีออนไลน์ของวัดโมลีนะ <coughs> วัดโมลีจะสอนไปทีละ step step บาลีออนไลน์คลิกไปคลิกไป ว่าวันนี้ทำตัวเรื่องอะไรวันนี้เขาจะมีบทแต่ละบท บาลีออนไลน์นะ ทีนี้ ถ้าเกิดขึ้นแปลแล้ว วัดโมลีโลกยารามก็มีการแปลธรรมบทตั้งแต่ภาค1ถึงภาค8ภาค1ถึงภาค4นี่ประโยค2นี่เรียบร้อยแล้ว ส่วนภาค5ถึงภาค8เนี่ย กำลังพยายามอยู่ตอนนี้ ต้องใช้เวลาน่าจะสิ้นปีนะเสร็จ นะเสร็จเพราะนั้นครูบาอาจารย์ของวัดโมลีเนี่ย ทำประโยค1 2ให้จบประโยค3ในภารกิจปี 2568 ถึง 2569 พวกท่านโปรดติดตามตอนต่อไป แล้วก็ใครไม่มีเวลา บาลีออนไลน์ช่วยได้ นั่งทำความเข้าใจ นั่งทำนี่คือเรื่องเวลานะ1เรื่องการท่องสูตร <coughs> 2เรื่องเวลา 3การทำความเข้าใจหากสงสัยบาลีออนไลน์ช่วยได้ นะช่วยได้ ดังนั้นเวลาการมาวัดเนี่ย ท่านต้องอาศัยเวลาเสาร์อาทิตย์ให้มีประโยชน์คนอื่นอาจจะไปเที่ยวห้าง อาจจะไปช้อปปิ้งซื้อของ ไปสวนเสเฮฮา แต่เราเหล่านักเรียนบาลีเนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะเรามีภารกิจสำคัญคือมาท่องบาลี การท่องบาลีนี่ได้บุญทุกลมหายใจ เพราะว่าบาลีเป็น ภาษาของพระพุทธเจ้าเป็นภาษาของอริยะ ท่านลองคิดดูนะ คนหลายคนในโลกนี้ไม่มีโอกาสเรียนบาลีในประเทศไทยเราเนี่ยอยากเรียนบาลีแต่ไปไม่ถึง พระเณรเหมือนกันอยากเรียนบาลีแต่ไม่มีโอกาสจนกระทั่งอายุมากขึ้น สุดท้ายก็เรียนไม่ไหว นั้นจงเรียนตั้งแต่ตอนนี้ นะตอนที่เรายังไม่แก่นี่แหละดูแล้ว ถ้ารวมๆแล้วก็ฝั่งขวามือน่าจะเกินพันปีอยู่นะ อันนั้นเรื่องอายุไม่เป็นไร กลุ่มด้านหลัง กลุ่มด้านหลังเนี่ยอันน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะ วัยรุ่นตอนปลายๆหน่อย ก็ ตั้งใจเอาหนังสือบาลีไปท่อง แล้วก็ขนขวายเอา นะยิ่ง เด็กๆเดี๋ยวนี้มีเด็กเริ่มเรียนบาลีกันมากนะเด็กมัธยมเนี่ย เด็กมัธยมมาบาลีไปท่องแปลภาษาบาลีสอบประโยค 1 2 สอบบาลีศึกษา 3 ได้ หลายคนนะ ปีนี้ สถิติการลงสอบบาลีศึกษา มากขึ้นมากขึ้นต่อไปจะเทียบเท่าพระแล้ว นะแต่ว่าตกกันเยอะ คือเวลาน้อยลงนะแต่ว่าเรา ดีกว่าสมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วมากมาย มากเลยทีเดียวนะ วันนี้ก็ขอให้กำลังใจ กับนักศึกษาภาษาบาลีทุกคนนะ ทุกประโยคนะทุกประโยค ใครเรียนประโยค3ก็เรียนบศ4ต่อใครได้ประโยค3เรียนบศ4บศ5ไปเรื่อย แล้วก็หวังว่าที่นี่ จะเป็นที่สิงสถิตของท่าน ในการเรียนบาลีนะ ท่านมาเสาร์อาทิตย์เถอะจะมีครูบาอาจารย์รอท่านอยู่ ถ้ามีครูบาอาจารย์รอและนักเรียนไม่มาเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะขี้เกียจรอแล้ว9 โมง 10 โมงยังไม่มาอีกครูบาอาจารย์ท่านก็มาทำภารกิจทีนี้โยมมาปั๊บอ่ะไม่มีครูบาอาจารย์สอนกลับซ้ำที่นี่ มันเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นต้องตรงเวลากัน ตรงเวลา แล้วก็มีอะไรสงสัยเขียน มาเขียนมา เขียนมาถามให้ทะลุปุโปร่ง นะ อาจารย์พร้อมตอบ นะ ถ้าไม่ตอบก็เขียนขึ้นในเพจก็ได้นะ จะมีคนตอบ วิเคราะห์ให้ดีมีคนไปตอบให้ ท่านไม่ต้องห่วง เพราะนั้นต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ <coughs> เวลาทำปัญหาอย่าไปถาม Chat GPT มากนัก มันตอบมั่ว ไอ้ Chat GPT เนี่ยมันตอบมั่ว เพราะอะไร ในบรรดา AI ที่มีอยู่นะมันก็ระดับความสามารถไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าราคาเท่าไหร่ ถ้า AI ที่ราคาสูงนะ มันก็ประมวลมาสัก 20-30 ล้านชิ้นในโลกนี้ มันก็สามารถเข้าถึงได้ แต่ภาษาบาลีนั้น มันยังไม่แพร่หลายในเชิงเอกสารในทางเทคโนโลยี เพราะฉะนั้น AI จึงมั่ว จำนวนมาก ถ้าอันอื่นนะโอเคถ้าศาสตร์อื่นมันสามารถทำได้ นะอันนี้ก็ฝากไว้ หนังสือภาษาบาลีเอาไปอ่านทบทวนก่อนนอน แต่เราจะสตาร์ทที่วันนี้เริ่มการท่องสูตร การท่องสูตรคนไหนที่เรียนอยู่แล้วก็เรียนต่อไป แล้วก็พยายามสอบให้ได้อย่าไปเรียนตกซ้ำชั้นบ่อยๆนะ สอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้นะ <laughs> เป็นภาษาบาลีเขาคิดอย่างนั้นแต่เราไม่ควรตกเยอะนะถวายกำลังใจมอบให้กำลังถวายกำลังใจครูบาอาจารย์ ผู้ที่จะทำการสอน แล้วก็ให้กำลังใจนักเรียนผู้ที่จะทำการเรียน หวังว่าเราจะเริ่มอาทิตย์ต่อๆไปทุกอาทิตย์จากนี้ไป จนถึงปีหน้า ถึงปีหน้าค่อยประมวลและประเมินเพื่อเข้าสอบ นักเรียนที่ยังไม่ได้เรียน ธรรมศึกษา ประมาณ กลางๆเข้าพรรษาเนี่ย นะก็ติดต่อที่วัดด้วย เผื่อว่าจะได้ให้สอบธรรมศึกษา ถ้าใครไม่ได้สอบธรรมศึกษา หมดสิทธิ์สอบบาลี สอบมาธรรมศึกษาตรีมีโอกาสสอบถึงบส.3ธรรมศึกษาโทมีโอกาสสอบถึงบส.6ธรรมศึกษาเอกสอบได้ทุกบส. ถ้าใครมีแล้วถ้าใครได้เอกแล้วก็สบาย สบายไป8ชาติ เรียนบาลีอย่างเดียว แต่ว่าจะตกบ่อยนะ วันนี้ก็ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ มีความเจริญในธรรมตั้งใจศึกษาบาลีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เผยแผ่พระพุทธศาสนาช่วยพระช่วยเณรต่อไป รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษา นักศึกษาภาษาบาลีทุกคน ให้เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงมีความตั้งใจจริงในการศึกษาภาษาบาลีมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติธนสารสมบัติจงทุกประการทุกท่านเทอญ